เปิดตัวไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับรถ Yaris Cross ตัวใหม่จาก Toyota ประเทศไทยนะครับสมกับการรอคอยการเปิดตัวทั้งราคาทั้งคุณภาพนะฮะมีทั้งหมด 3 รุ่นก็คือรุ่น Smart รุ่น Premium แล้วก็ Premium Luxury นะครับผมงานประกอบนี้ประกอบโดย Toyota Thailand นะครับผมประกอบในไทยนะครับโฉมนี้ก็คือว่าทำในไทยหมดเลยนะครับ เรียกได้ว่าโฉมนี้ก็คือจัดหนักจัดเต็มกับการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยนะครับผมเมื่อวานเปิดตัวไปแล้ววันที่ 5 ที่สยามสแควร์นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมี ขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมก็คือถ้าเปรียบเทียบกับ Yaris ปกติทั่วไปไม่ว่าจะเป็น Yaris 5ประตูหรือว่า Yaris AT ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่กว่าก็คือน้องๆ Corolla Cross นั่นเองครับก็คืออยากออกมาเป็น Cross ออกมาเป็น Yaris Cross ตัวนี้นะครับ มิติตัวถังของ Toyota Yaris Cross Hybrid ตัวนี้ก็คือยาวประมาณ 4,310 มิลลิเมตรนะครับผมกว้าง 1,770 มิลลิเมตรนะครับความสูงก็จะประมาณ 1,615 มิลลิเมตรนะครับผมฐานล้อก็คือตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 2,620 มิลลิเมตรนะครับ ระยะต่ำสุดถึงพื้นเหมือน ground clearance ก็จะเป็น 210 มิลลิเมตรนะครับความจุถังน้ำมันก็คือ 36 ลิตรนั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ Yaris Cross Version ประเทศไทยนะครับผมก็จะมีอยู่ 3 รุ่นนะครับก็มีรุ่นเริ่มต้นก็คือ Smart แล้วก็ตัวกลางก็จะเป็น HEV Premium นะครับผมแล้วก็ตัวท็อปสุดก็จะเป็น HEV Premium Luxury นะครับ ที่เห็นอยู่นี้สีแดงสดๆใสๆอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเป็นรุ่นท็อปนะครับผม Premium Luxury นะครับผมดีไซน์ด้านหน้าก็จะเป็นแบบ Corolla Cross เลยบางคนก็จะออกบอกว่าแบบหน้าบึ้งนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของโตโยต้านะฮะแต่ก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยก็คือว่าตัวท็อปสุดนะครับผมกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำเงาหรือว่า piano black นั่นเองนะครับส่วนโลโก้โตโยต้าก็ปกติแล้วโลโก้โตโยต้าก็จะมีถ้าเป็นไฮบริดก็จะเป็นสีฟ้านะครับแต่ตอนนี้ตัวนี้ไม่มีนะครับผม แล้วก็กระจังหน้าข้างล่างก็จะเป็นตามสไตล์รถ crossover เลยนะครับก็จะมีตกแต่งด้วยความสีดำตัดกับสีอื่นเล็กน้อยอย่างเงี้ยครับในส่วนของไฟหน้านะครับก็จะมีให้ทุกรุ่นย่อยเลยนะครับผมก็จะเป็น Full LED นะครับผมมีระบบเปิดปิดอัตโนมัติแล้วก็เป็นมีระบบ Follow Me Home นะครับในส่วนของด้านหน้าก็จะเหมือนกันประมาณนี้ครับผมจะแตกต่างกันตรงที่ว่าตัววัสดุกระจังหน้าแล้วก็กล้องมองรอบคันที่ติดตรงกระจังหน้านะครับผมจะมีแค่ในตัวท็อปเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ดูสวยดูโอเคนะครับผมตามสไตล์โตโยต้านะครับทีนี้เรามาดูด้านข้างกันนะครับผมจะสังเกตว่าล้อตัวนี้ในรุ่นท็อปจะมาเป็นล้ออัลลอย 18 นิ้วนะครับผมแต่รุ่นรองท็อปกับรุ่นตัว Smart หรือว่ารุ่นเริ่มต้นนะครับผมก็จะมาในล้ออัลลอย 17 นิ้วนะครับแต่ว่าตัวแม็กจะไม่เหมือนกันครับผมรุ่นรองท็อปกับรุ่นเริ่มต้นนะครับต่อมาดูกันที่ความยาวที่บอกไปแล้วนะครับผมก็คือความยาวจะยาวประมาณ 4,310 มิลลิเมตรนะครับผมค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรนะครับผมระยะที่ต่ำจากพื้นก็คือ 210 มิลลิเมตรนะครับมาดูกันที่ด้านหลังบ้างนะครับผมดูตรงไฟท้ายนะไฟท้ายก็จะเป็น LED นะครับผมส่วนด้านท้ายก็จะมีโลโก้โตโยต้าแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นมีเป็นกล้องมองหลังให้นะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์ 2 จุดทางด้านหลังนะครับผมด้านหน้าก็จะมี 2 จุดเหมือนกันนะครับ ส่วนฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ระบบเปิดหรือว่า Kick Activate นั่นเองนะครับ ในส่วนของฝาท้ายนะครับผมก็จะเน้นความกว้างตามสไตล์ของโตโยต้านะครับผมเก็บสัมภาระเก็บอะไรได้นะครับผมแล้วพอเปิดขึ้นมานะทุกคนเปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบเหมือนแบบโอ้เก็บรถอีกคันเลยนะอันนี้พูดเล่นไปหน่อยนะพอเปิดด้านท้ายขึ้นมาก็จะเห็นแบบช่องเก็บของนะครับผมแล้วก็จะมีอุปกรณ์ชุดต่อยาฉุกเฉินมาให้นะครับช่องเก็บของก็จะกว้างมากนะครับก็จะมีข้างบนก็จะเป็นมีเหมือนมีม่านบังแสงไว้นะฮะม่านบังแสงม่านบังสายตาด้วยนั่นนะครับผมก็จะมาให้นะครับส่วนตัวพื้นนะผมเราก็สามารถดัน ตัวพื้นด้านหลังนะครับลง step ลงมาอีก step หนึ่งก็ได้นะครับผมส่วนตัวเบาะนะครับผมก็จะเป็น 60 40 สามารถพับเป็นแนวราบได้เลยนะครับตัวนี้ก็คือปกติแล้วคือโตโยต้าจะไม่ค่อยเห็นพับเป็นแนวราบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพับเป็นแนวราบได้นะครับตามรูปเลยตรงนี้ก็จะมีไฟเบรกมาให้นะครับผมแล้วก็จะมีตัวกล้องด้านหลังมาให้ด้วยนะครับส่วนฝาท้ายก็จะมี โช้คมาให้นะครับผมเวลาเปิดปิดจะได้นุ่มมากขึ้นนะครับผมทีนี้เราเดี๋ยวเราไปดูอีกสีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมตัวนี้จะเป็นสีที่โปรโมทตัวใหม่นะครับก็จะเป็นสีเหมือนฟ้าน้ำทะเลหรือว่าเป็นฟ้า turquoise นั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ก็ <laughs> ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ สำหรับผมก็คือค่อนข้างสวยถูกใจเลยนะครับว่าภายในก็คือถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบมีสีเทาสลับกับสีดำนะครับตัวสำหรับเป็นตัว interior ตัวนี้นะฮะ ส่วนวัสดุเบาะก็จะเป็นตัวหนังสังเคราะห์นะครับผมแล้วก็เดินด้ายด้วยด้ายสีน้ำเงินนะครับส่วนตัวคอนโซลก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ soft touch นะครับก็คือเหมือนแบบวัสดุนุ่มมานิดนึงนะครับผมก็จะดูดีนะผมว่าดูดีตัวนี้ตัวคอนโซลตัวนี้ก็อาจจะแล้วแต่คนชอบนะครับผมที่ขาดหายไปก็อาจจะเป็น ตัววางแก้วน้ำเหมือนตัวอื่นๆนะครับผมอย่างเช่นพวก Yaris เงี้ยพวก Yaris Vios เงี้ยก็จะมีพวกวางแก้วน้ำที่ตรงแอร์เงี้ยอันนี้ก็จะไม่มีนะในพวงมาลัยวัสดุค่อนข้างพรีเมียมนะครับผมเป็นนุ่มกระชับนะครับวัสดุด้านข้างประตูก็จะดูเป็นรูปแบบตกแต่งมาสวยงามนะครับผมตรงกลางก็จะมีที่เก็บแก้วนะครับสองช่องนะครับผมว่าดีไซน์มาดูดีเลยนะครับส่วนวัสดุเบาะอย่างที่เราได้บอกไปนะครับผมเป็นหนังสังเคราะห์ก็คือว่าวัสดุคล้ายๆกับพวก Yaris A นะครับผมก็คือตัวนี้แต่ตัวนี้จะเป็นสีแต่ตัวนี้จะเป็นสีดำผสมเทานะครับเป็นหนังสังเคราะห์นั่นเองนะครับส่วนก็อันนี้ก็ไม่แข็งไม่นุ่มนะวัสดุก็แล้วแต่คนชอบนะครับส่วนเบาะถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น Smart นะครับผมก็จะเป็นอัตโนมือนะครับก็คือปรับเองนะครับผมยกขึ้นยกลงอะไรก็ว่าไปนะครับผมส่วนตัวท็อปนะครับผมก็จะเป็นเหมือนปรับไฟฟ้านะครับผมปรับได้แบบทิศทางเลยนะครับ เหมือนตัวนี้ที่รอคอยมานานครับผมก็คือมีเบรกไฟฟ้าและเบรกโคมาให้นะครับผมตัวนี้แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะครับผมปุ่ม สตาร์ทก็อยู่ด้านล่างนะครับผมก็แตะใหม่ไปนะครับแล้วก็จะมีตัวเป็น USB-C นะครับ USB Type C แล้วก็เป็นUSB ตัวปกติมาให้นะครับผมแล้วก็มีที่ชาร์จ wireless นะครับมาให้ก็มีเหมือนที่ชาร์จโทรศัพท์เป็นชาร์จ wireless wireless charger มาให้นะครับ ตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้อย่างที่บอกไปแล้วก็มีที่กรอง2 PM 2.5 นะครับผมเครื่องเสียงก็เป็นตัวท็อปนะครับผมก็จะเป็นของ Pioneer นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นตัวพรีเมียมหรือตัว Smart เนี่ยก็จะเป็นเครื่องเสียงของโตโยต้าปกตินะครับทั่วไปนะครับส่วนหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นแบบลอยตัวนะครับผมเป็นหน้าจอยุคใหม่ของโตโยต้าแล้วนะครับผมก็ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ ที่สำคัญก็คือรองรับแบบไร้สายด้วยนะครับโอ้โห ก็ก่อนหน้านี้ก็คือ ต้องต่อสายเอา <laughs> ตัวนี้มันมาแบบใหม่แล้วและที่สำคัญหน้าจอตัวนี้ก็คือรองรับกล้องรอบคันของตัวท็อปเลยครับ ส่วนหน้าปัดเดินมาก็จะเป็นดิจิตอลนะครับผมก็จะมีโหมดต่างๆให้ได้ดูได้ปรับกันนะครับผมหน้าจอก็คือมีขนาดเป็น 7 นิ้วนะครับผมก็มีสีหลากหลายเลยนะครับเป็นแบบดิจิตอลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโหมดต่างๆนะครับผมการแสดงการขับขี่ด้วยโหมดนู้นโหมดนี้หรือแม้แต่โหมด EV มาให้ดูนะครับผมก็จะมีการโชว์ระยะเวลาที่เราใช้นะครับผมทริป A ทริป B มีอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่สามารถระบุได้ว่าเราจะขับได้กี่กิโลต่อไปนะครับเรียกได้ว่าสวยงามกันเลยสำหรับหน้าปัดตัวนี้ที่ออกมาใหม่นะฮะ ส่วนโหมดด้านข้างก็จะมีสวิตช์เปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับมาให้ แล้วก็ปุ่มโตโยต้า Safety Sense นะครับก็มีมาให้ภายในรุ่นรองท็อปและรุ่นท็อปนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ EV Mode นะครับ และที่สำคัญก็มีระบบแจ้งเตือนลมยางมาให้ด้วยนะครับรุ่นนี้แล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าปรับระบบสูงต่ำได้จากสวิตช์ที่ให้มานะครับผมปรับได้ประมาณ6ระดับนะครับ ส่วนกระจกข้างก็จะเป็นออโต้เฉพาะคนขับเท่านั้นนะครับม่านบังแดดก็จะมีกระจกพร้อมไฟแต่งหน้ามาให้นะครับผมและกระจกมองหลังก็ไม่ได้ให้ตัวตัดแสงออโต้มานะครับ แล้วก็มีกล้องบันทึกภาพด้านหน้ามาให้และด้านหลังด้วยนะครับและสิ่งที่จะมีในรุ่นท็อป Premium Luxury ก็คือหลังคานะครับผมหลังคาเป็นกระจกครับเป็น panoramic sunroof นะครับ แต่ว่าตัวกระจกจะไม่สามารถเปิดปิดหรือยกขึ้นลงได้นะครับเรียกว่าคุ้มกันเลยทีเดียวกับราคาที่ไม่ถึง 900,000 นะครับ ส่วนเบาะหลังก็จะคล้ายๆ Corolla Cross นะครับผมอาจจะชันกว่านิดนิดหน่อยจริงๆนะครับผมด้านข้างประตูก็จะเหมือนกันกับด้านหน้านะครับผมตกแต่งสวยงามนะครับมีแอร์คู่หลังมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีเป็น USB Type C นะครับผม USB C มาให้นะส่วนตรงกลางของเบาะก็จะมีตัวพักแขนนะครับผมที่ดึงลงมาได้นะครับก็จะมีตรงกลางก็จะมีเป็นเหมือนแบบที่วางแก้วน้ำด้วยนะถ้าสังเกตดีๆนะครับผมพวกเบาะหลังหรือเบาะหน้าอะไรเงี้ยก็จะเหมือนCorolla Cross นะครับผมจะแตกต่างกันนิดหน่อยเพราะว่ารถมันเล็กกว่านะครับผมเหมือนเป็นน้องเล็กนั่นเองนะครับ ส่วนขุมพลังของ YARIS Cross ตัวนี้ที่ให้มานะครับผมก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับเป็น 1.5 cc นะครับผมกำลังสูงสุด 91 แรงม้านะครับผมบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดนะครับผมแรงบิดสูงสุดอยู่ที่121 นิวตันเมตรนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ไฟฟ้า ก็ได้พละกำลังรวมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 111 แรงม้านะครับ แบตเตอรี่ไฮบริดของโตโยต้าตัวนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็คือปกติแล้วก็จะเป็นนิกเกิลใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้มันก็จะเป็นลิเธียมไอออนนะครับทุกคนสามารถดู ค่าของแบตเตอรี่ได้ที่หน้าจอด้านในของตัวรถนะครับซึ่งเป็นไปได้ว่าตัวที่พัฒนาตัวใหม่ลิเธียมไอออนตัวนี้ก็สามารถอาจจะเก็บพลังงานได้ดีกว่านั่นเองนะครับขุมพลังไฮบริดตัวนี้นะครับผมก็จะทำงานร่วมกับเกียร์ eCVT นะครับขับเคลื่อนล้อหน้ารองรับน้ำมันสูงสุดที่แก๊สโซฮอล์ E20 นะครับอัตราการสิ้นเปลืองตัวนี้ยังไม่มี รายงานที่วัดออกมานะครับผมแต่คาดว่าก็เฉลี่ยไม่น่าจะต่างจาก Corolla Cross เท่าไหร่นะครับ อาจจะประหยัดกว่าด้วยซ้ำไปเพราะว่าเครื่องยนต์เล็กกว่านะครับ ส่วนช่วงล่างด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นพวกดิสเบรกมีระบบระบายความร้อนมาให้นะครับผมก็เป็นเหมือนทั่วไปนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นดิสเบรกแบบธรรมดานะครับ ส่วนช่วงล่างด้านหลังก็จะเป็นกึ่งอิสระแบบ torsion beam นะครับ ยังไม่ได้เป็นเหมือนพวกแบบอิสระ multi-link อะไรพวกนี้ครับ มีเหล็กกันโคลงทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยนะครับจะเห็นว่าด้านหน้าก็จะมีกล้องสองตัวไว้สำหรับระบบ safety sense นะครับผมก็จะมีมาให้ในรุ่นพรีเมียมแล้วก็ Premium Luxury นะครับซึ่งระบบ Safety Sense ตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับระบบความปลอดภัยก่อนการชนนะครับผมระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธีระบบช่วยเตือนมุมอับสายตานะครับผมหรือว่าที่รู้จักกันดี blind spot monitor นะครับระบบช่วยเตือนขณะถอยนะครับผมนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายซึ่งพวกนี้ก็จะมีในรุ่นพรีเมียมแล้วก็ Premium Luxury นะครับส่วนสีภายนอกก็จะมีเป็น 2 แบบนะครับผมก็จะมีเหมือนเป็นสีเดียวกับ2สีนะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะขึ้นอยู่กับสีภายนอกนะครับแล้วก็ตัวรุ่นนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีสีใหม่ที่บอกไปแล้วก็จะเป็นสี Dark Turquoise นะครับก็คือเป็นสีใหม่แล้วก็มีสีขาวสีดำสีเทาเข้มแล้วก็สีบรอนซ์เงินแล้วก็สีแดง Spicy Scarlet นะครับผมมันจะออกแดงส้มๆหน่อยนะฮะซึ่งเป็นเหมือนสีโปรโมทนะ และที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นสีใหม่นะครับก็จะเป็นสี น้ำเงินเข้มหรือว่าเหมือนน้ำเงินน้ำทะเลนะครับ แล้วก็มีแบบเป็น two-tone ด้วยนะครับผมก็จะเป็นหลังคาสีดำให้เลือกก็คือจะเป็นตัว สีนี้นะครับผมรถเป็นสีน้ำเงินหลังคาสีดำแล้วก็จะเป็นตัดหลังราวหลังคาก็จะเป็นสีเงินนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็น two-tone นะครับผมก็จะเป็นสีดำสีเทานะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมก็จะเป็นรุ่นตัวเริ่มต้นตัว Smart นะครับสังเกตจากตัวแม็กนะครับเพราะว่าตัวล้อก็จะเป็นล้ออลลอย17 นิ้วนะครับผมไม่ได้ปัดเงาอะไรนะครับ ซึ่งเรื่องของออปชั่นอุปกรณ์ต่างๆก็จะมีมาคล้ายๆกันนะครับมองผิวเผินก็จะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าสีดำด้านหน้าตกแต่งก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าพวกหลังคากระจกซันรูฟหรือว่าไฟท้ายไฟฟ้าหรือว่าอะไรจะอยู่ในตัวท็อปซะมากกว่านะครับที่มันเหมือนกันก็จะเป็นพวกไฟหน้า LED ไฟท้าย LED เซนเซอร์อะไรเงี้ยครับมีมาให้ในตัวเริ่มต้นหรือว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับแต่ว่าที่แตกต่างก็คือเซนเซอร์กะระยะด้านหน้าไม่มีมาให้ในรุ่นเริ่มต้นนะครับก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็มีเซนเซอร์ด้านหลัง ส่วนเรื่องภายในก็จะเป็น push start แต่ตัวเริ่มต้นนะครับผมซึ่งตัว Yaris ตัวปกติมันไม่มีในรุ่นเริ่มต้นนะครับเป็น push start เนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปตัวพรีเมียมนะครับผมซึ่งดูหน้าตามันก็เหมือนกันนะครับไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันมากมายนะแต่ถ้าสังเกตดีๆล้อจะมีความใหญ่ไม่เท่ากันนะครับผมก็จะเป็น 17 นิ้วอยู่แต่ว่าลายก็จะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนตัวเริ่มต้นนะครับซึ่งตัวท็อปจะเป็นล้อ18นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้ก็จะมีราวหลังคาก็จะมีนะครับผมแต่ว่าไอตัวฝาเปิดด้านท้ายจะไม่ใช่ออโต้ไฟฟ้านะครับเซ็นเซอร์ด้านหลัง2ตำแหน่งแล้วก็ด้านหน้า2ตำแหน่งก็จะมีมาให้นะครับผม ส่วนด้านในก็ตัวเบาะจะเป็นสีดำล้วนนะครับผมเดินด้ายด้วยด้ายสีน้ำเงินนะครับดูมีความสปอร์ต ส่วนหลังคาก็จะไม่มีเป็นหลังคากระจกเหมือนตัวท็อปนะครับผมก็จะเป็นหลังคาทึบๆแบบนี้เลยนะครับส่วนด้านหลังก็จะมีเหมือนตัวท็อปหมดเลยนะครับผมมีแอร์หลังมาให้นะครับมี USB มาให้นะครับเป็นเบาะหนังเหมือนกันปรับพับได้60 40นะครับมีที่พักแขนมาให้นะครับตรงกลาง ก็เรียกว่าโดยรวมก็คือไม่ต่างกับตัวท็อปมากเท่าไหร่นะครับเรียกว่าแล้วแต่ความสะดวกว่าเราชอบตัวไหนตัวเริ่มต้นตัวพรีเมียมตัว Premium Luxury นะครับผมก็แล้วแต่ราคากันไปนะครับโปรโมชั่นตอนนี้นะผมเริ่มต้นได้ที่ฟรีดาวน์นะครับผมพนักงานบริษัทอายุงาน1ปีขึ้นไปหรือว่าข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับผมหรือว่าผู้ที่ครอบครองรถมาแล้ว2ปีนะครับผมสามารถเริ่มต้นได้ที่ฟรีดาวน์นะครับผมจริงๆแล้วก็สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะครับผมแถมกลุ่มลูกค้าตัวนี้ก็สามารถลดดอกเบี้ยได้อีก 0.15 นะครับผมถ้าจ่ายงวดแรกวันรับรถก็จะลดได้อีก10 สตางค์หรือว่า 0.1% นะครับผม หรือลูกค้าท่านใดต้องการดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมทางเราก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษที่เริ่มต้นที่ 1.75 มาให้ถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าเก่าหรือว่าลูกค้าพนักงานบริษัทก็จะลดดอกไปอีก15สตางค์และจ่ายงวดแรกก็จะลดดอกไปอีกครับผมยังไม่พอนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่ออกรถวันนี้ลูกค้าสามารถเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 1.75 ได้นะครับผมเป็นดอกเบี้ยขั้นต่ำที่ดาวน์ 25%ขึ้นไปผ่อน4ปีลูกค้าจะได้ดอกตัวนี้ไปนะครับผมลูกค้าสามารถเลือกรับได้นะครับ นอกจากฟรีดาวน์แล้วครับผมลูกค้าสามารถเลือกดาวน์ได้เริ่มต้นที่ 5%ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดเลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อทางเรามาได้เลยนะครับที่โตโยต้าสาขาประชาชื่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณข้อมูลจากที่ไลน์แม็กนะครับผมวันนี้โตโยต้าสาขาประชาชื่นขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ